สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Toy Story Talk นะครับ channel ของการรีวิวของเล่นนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การฟอกสีนะครับ สีให้กับของเล่นนะครับ ของเล่นที่สีขาวๆนะครับ แล้วนานไปนะครับ เบื่อไหมครับ รู้สึกเบื่อไหมที่ว่าสีมันออกเหลืองไม่สวยเลยนะครับ หุ่นยนต์สีขาวๆเมื่อเก็บเวลาไว้เป็นเวลานานนะครับ โดนอากาศโดนความชื้น โดนความร้อนอบอ้าวนะครับ จากที่กลายเป็นสีขาวเนี่ยก็จะออกเป็นสีนวลๆ แล้วก็ถ้านานไปถึงขั้นแบบออกสีเหลืองเลยก็มีครับทำให้ตัวหุ่นตัวของเล่นไม่สวยนะครับ วันนี้จะมานะครับรีวิวนะครับ การฟอกสีให้มันกลับมาขาวขึ้นแบบง่ายๆครับ ไม่ยากอุปกรณ์ก็หาซื้อตามท้องตลาดตามทั่วไปนะครับมาดูครับว่ามันเหลืองขาวจนออกเหลืองยังไงนี่ครับ ดูอย่างนี้จะไม่ค่อยเห็นครับ แต่ว่าเพราะว่าแสงมันปรับเข้านะครับ แต่ถ้าดูตรงนอกจอเนี่ยมันจะออกเหลืองมากนะครับ เหลืองมากจริงๆนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับดูคร่าวๆนะครับ มันจะไม่ขาวแล้วครับเห็นไหมครับผมซูมดูใกล้ๆมันจะออกเหลืองๆเลยครับ ออกสีหม่นๆเหลืองๆเลยนะครับอ่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ในการฟอกสีให้มันกลับมาขาวเหมือนเดิมครับผม ติดตามรับชมกันได้เลยครับผม ครับผมอุปกรณ์ง่ายๆเลยครับ ที่เราจะต้องเตรียมในการฟอกสีของเล่นนะครับ ให้มันให้มันกลับมาเป็นสีขาวนะครับผมก็มีถุงนะครับ ถุงแกงนะครับ ถุงแกงมีคัตเตอร์บัตนะครับ มีฝาขวดอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีเชือกหนึ่งเส้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือพระเอกของงานเลยครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ อ่าเอาง่ายๆหาซื้อจากที่ไหน ซื้อซื้อที่ย้อมผมนะครับ ที่ย้อมผมแล้วมันจะแถมตัวนี้มานะครับ ที่ย้อมผมตามท้องตลาดเป็นกล่องนะครับ แล้วมันจะแถมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้ามานะครับหนึ่งขวดนี่ครับ ใช้ตัวนี้นะครับในการฟอกสีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับว่ามีวิธีการทำให้มันกลับมาขาวได้ยังไงครับผมครับอันดับแรกผมก็จะเทนะครับ ตัวไฮโดรเจนลงไปในฝานะครับ นี่นะครับ อ่าพอประมาณไม่ต้องเยอะก็ได้ครับเพราะว่า หุ่นเราตัวนิดเดียวนะครับ จากนั้นเราก็เอานะครับคัตเตอร์บัตนี่ครับ จุ่มลงไปนะครับแล้วก็เอาคัตเตอร์บัตทานะครับทาส่วนที่ มันออกติดเหลืองครับทาไปเลยเนี่ยผมก็จะการทา นี่ครับ ทาทุกส่วนเลยครับที่ที่ต้องการจะทำให้มันกลับมาขาวขึ้นนะครับ ก็ทาทุกส่วนเลยจิ้มทาจิ้มทา ทาไปเรื่อยๆครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับที่ต้องการจะทำให้มันขาวขึ้น มันก็ทาให้ทั่วเลยเพราะว่าหุ่นตัวนี้มันเหลืองทั้งตัวเลยครับ จัดการทา ทาใต้ท้องทาอะไรให้เรียบร้อย ใช้คันธบัตรจุ่มๆแล้วก็ทาเลยครับ ทา ทาให้ทั่วตัวหุ่นเลยครับ อืม อ่านะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับพอประมาณนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ทาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับผม โอเคครับเชือกที่ผมตัดมาครับเส้นหนึ่งเนี่ยผมก็แยกไว้สองเส้นนะครับอ่าอันนี้ไว้มัดตัวหุ่นอันนี้เอาไว้มัดปากถุงนะครับอ่าผมจะการมัดตัวหุ่นก่อนให้มัดพยายามมัด ที่มันไม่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 ใช่ส่วนที่เราจะฟอกครับอย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะมัดไว้ที่ ส่วนเท้านะครับ อ่ามัดผมก็จัดการมัดไว้ ครับ อ่านี่ครับมัด เรียบร้อยครับมัดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นผมก็จัดการ อ้าถุงออกนะครับ ครับ สักครู่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าถุงออกประมาณนี้ แล้วผมก็ทำการ หย่อนตัวหุ่นลงไปในถุงนะครับ พยายามอย่าให้โดนถุงนะครับให้มันเป็นสูญญากาศไว้ นะครับ อ่าจากการหย่อนลงไป นะครับ อ่าหย่อนลงไปอย่างนี้นะครับ ให้มันเหมือนลักษณะห้อยลงในถุงครับแล้วแล้วจากนั้นนะครับ ผมก็มัดปากถุงนะครับมัดปากถุงไว้ การมัดปากถุงให้แน่นๆเลยครับ ด้วยเชือกอีกเส้นหนึ่งที่ตัดไว้นี่ครับ รวบครับ รวบปากถุง แล้วก็มัด ให้แน่นๆเลย โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยอ่ามันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อ่าเชือกยาวๆเนี่ยครับผมก็ไปมัดตรงตรงที่ว่ามันมีแดดจัดๆออกครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมทำขั้นตอนสุดท้ายยังไงครับผม โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะเอามามัดห้อยไว้นะครับให้มันโดนแสงแดดนะครับส่วนผมมัดไว้ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับทิ้งระยะไว้สักช่วงหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะตากไว้ตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงตอนเย็นสักสี่ห้าโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่ทำหมดทุกขั้นตอนแล้วมันจะกลับมาขาวขึ้นไหมครับ โอเคครับหลังจากที่ตากแดดไว้ครับประมาณสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะถุงดูนะครับว่า ตัวหุ่นมันจะขาวขึ้นอย่างที่พูดไว้หรือเปล่าครับลองดูกันเลยครับผม เดี๋ยวผมแกะออกจากตัวหุ่นแล้วก็แกะ เชือกออกนะครับ อึ๊บมาเรียบร้อยครับมาดูได้เลยครับผม นะนะครับ ขาวขึ้นจริงๆครับขาวขึ้นจริงๆครับเห็นไหมครับ นะครับหลังจากที่ตอนแรกนะครับตัวหุ่นเนี่ย จะออกแบบสี สีแบบ เอ่อเหลืองๆนะครับอันนี้นะครับมันทำให้ตัวหุ่นนะครับ ขาวขึ้นหลังจากที่ฟอกไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ ตากแดดไว้นะครับ อ่านี่ครับ อ่า ขาวขึ้นจริงๆครับ นะครับ หลังจากที่ตากไว้แล้วนะครับก็ทำการให้ให้เราเช็ดออกก่อนก็ได้ครับหาผ้า หาผ้า สำลีก็ได้ครับมาเช็ดออกนะครับ อ่าแต่ด้วยด้วยด้วยความที่ว่าให้ดูก่อนนะครับว่ามันขาวขึ้นจริงๆครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผ้านะครับสำลีนะครับเอาสำลีเช็ดออกแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ อ่าโอเคครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวขอซูมดูใกล้ๆครับนะครับ นะครับ ตัวงานจะขาวขึ้นนะครับขาวขึ้นกว่า ก่อนที่เราจะทำการฟอกสีให้มันขาวนะครับนี่ครับ นี่ครับ สภาพโดยรอบๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ขาวขึ้นมากกว่านี้ก็ทำซ้ำอีกรอบนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับก็คือเอาไฮโดรเจนทาใส่ถุงมัดแล้วก็ไปตากแดดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ผมให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามันขาวขึ้นจริงๆนะครับ ง่ายๆนะครับอุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะครับเผื่อของเล่นของเรานะครับมันสี สีมัน เหลืองนะครับติดเหลืองไม่ขาวเหมือนใหม่ๆนะครับวิธีนี้ก็เป็นการช่วยทำให้ตัวงานของเล่นของเราเนี่ยกลับมาดู มีชีวิตชีวาดูขาวดูสดใสขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับกับการรีวิวการฟอกสีของเล่นนะครับโดยใช้ไฮโดรเจนนะครับในการฟอกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมรับฟังกันจนจบนะครับถือว่าเป็นเกร็ดความรู้แบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กับรักของเธอ ขอร้องเธอได้ไหมให้ฉัน